เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานะครับช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาทีด้านของพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิวิจิตรผู้บังคับบัญชาตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้มีการนำเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นผู้รับผิดชอบจัดทำคลิปวิดีโอในการนำเสนอสรุปสำนวนคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดามาแถลงข่าวกรณีที่มีข้อวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นว่ารูปบาดแผลที่ถูกนำมาใช้ไม่ใช่บาดแผลจากใบพัดเรือและก็มีการโต้แย้งกันเกิดขึ้นว่าเป็นรอยแผลจากใบพัดเรือจริงๆจะต้องมีลักษณะที่เป็นรอยก้างปลาขนานกันหลายรอยไม่ใช่รอยโค้งที่เป็นรูปตัว เอส แบบที่ตำรวจได้มีการนำแถลงไปก่อนหน้านี้โดยทางเจ้าหน้าที่นะครับที่รับผิดชอบก็ได้มีการกล่าวขอโทษครับที่มีการใช้ข้อมูลที่อาจจะไม่ชัดเจนไม่ได้มีการตรวจสอบให้แน่ชัดทำให้ไม่สามารถใช้ภาพบาดแผลของผู้เสียชีวิตได้ส่วนของภาพที่นำมาใช้นั้นก็นำมาจากอินเทอร์เน็ตและก็ใช้เพื่อที่จะเปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นภาพแล้วก็เข้าใจง่ายขึ้นซึ่งทางตำรวจก็ยืนยันนะครับว่ากรณีที่เกิดขึ้นนี้ไม่ส่งผลต่อรูปคดีนอกจากนี้ครับยังปฏิเสธที่จะมีการตอบคำถามในประเด็นอื่นรวมถึงคำถามที่ว่ากรณีที่ตำรวจใช้ภาพที่ไม่ได้มีการตรวจสอบที่มาชัดเจนแบบนี้ถือเป็นการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จจริงหรือไม่ครับ
ที่ทางเราหยิบยก มาอธิบายลักษณะบาดแผล ที่มีลักษณะโค้งเว้า ซึ่งในวิดีทัศน์ที่วันแถลงข่าว เราใช้คำว่าบาดแผล ที่มีการโค้งเว้าลักษณะเช่นเดียวกันในลักษณะนี้เรามีข้อจำกัดทางกฎหมายซึ่งไม่สามารถแสดงบาดแผลจากศพมานำเสนอได้ ทีมงานที่จัดทำภาพนี้ขึ้นมาเปรียบเทียบต้องการนำเสนอเห็นถึง บาดแผลของเว้ามีรูปตัว เอส เป็นลักษณะอย่างไร
เพิ่มเติมนะครับภาพภาพบนนี้เขาอธิบายว่าถ้าโดนเพียงเฉียวๆก็จะเกิดรอยก้างปลาตรงๆถ้าลึกเข้าไป อีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นตัว เอส นะครับถ้าลึกจนสุดจนถึงแกนใบพัดเลยก็จะเป็นรูปตามภาพที่สามนะครับ
ทราบดีว่าปัจจุบันโลกโซเชียล การตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเกิดขึ้นอย่างเข้มข้นในกรณีนี้ทางเราต้องขออภัย ในประเด็นที่นำภาพไม่ได้อ้าง ถึงแหล่งข้อมูลที่มาของภาพ ทำให้การนำเสนอไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนทำให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนเข้าใจในภาพดังกล่าวกำกวม สงสัยแต่เจตนาจริงๆของเราในการนำภาพบาดแผล ดังกล่าวที่นำมาเปรียบเทียบจะนำเสนอให้เห็นลักษณะบาดแผลที่มีลักษณะคล้ายรูปตัว เอส เท่านั้นการนำภาพมาเสนอดังกล่าวที่นำมาเสนอที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ นั้น ไม่ได้ทำให้ผลให้สาระสำคัญของคดีนั้น เปลี่ยนไปครับ
ทางด้านของทนายกฤษณะนะครับที่เดินทางมาร่วมรับฟังการแถลงการชี้แจงในวันนี้ก็เปิดเผยว่าวันนี้มารับฟังข้อมูลในฐานะของประชาชนคนหนึ่งไม่ได้มากดดันเจ้าหน้าที่และไม่ขอตอบอะไรมากจากนี้ก็จะมีการนำเอาข้อมูลมาประชุมกับทีมงานอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้ครับมีประเด็นในใจอยู่แล้ว ห้าสิบ ห้าสิบ เมื่อย้ำถามว่าเป็นเรื่องของการฆาตกรรมหรือไม่ทางด้านของทนายกฤษณะก็บอกว่าเป็นประเด็นที่ตนเคยตอบไปแล้วก่อนหน้านี้นั่นเองครับ ทางฝั่งของแต๊งค์ พงศกรนะครับจากกรณีที่ก่อนหน้านี้นะครับได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง Instagram ส่วนตัวพร้อมกับมีการฟาดเดือดถึงทนายขยะนี่คือแฮชแท็กที่เกิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้เอ่ยนามหมายถึงใครพร้อมทั้งลงความหมายของคำว่าขยะแบบชัดๆนั่นก็คือสิ่งที่ทิ้งไปแล้วเพราะไม่ได้ใช้เศษสิ่งของที่ไม่ต้องการมูลฝอยจากเหตุการณ์นี้ครับทำให้ทนายเดชาได้มีการเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับแต๊งค์ พงศกรในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาจากกรณีที่มีการโพสต์พาดพิงถึงทนายขยะล่าสุดนะครับทางด้านของหนุ่มแต๊งก็ออกมาออกรายการโหนกระแสพร้อมกับชี้แจงหลังจากที่ถูกทนายเดชาแจ้งความดำเนินคดีว่าได้ยินมาว่าจะฟ้องส่วนตัวไม่ได้กังวลใจเพราะแสดงความเห็นด้วยความสุจริตใจและคำว่าทนายขยะเพราะไม่เห็นการทำงานของเขาเห็นแต่อยากให้คดีมันจบเร็วๆและก็ไม่ได้มีการโพสต์ไม่ได้ระบุชื่อด้วยและในช่วงหนึ่งนะครับก็มีการต่อสายถึงทนายเดชาเกี่ยวกับประเด็นนี้โดยได้มีการเผยว่ามีการแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยจะมีการออกหมายเรียกให้รับทราบข้อกล่าวหาและก็ไม่รับกระเช้าพร้อมกับคำขอโทษครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ